สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ มาถึงดวงการงานการเงินกันบ้างนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมมาดูกันว่าคนแต่ละวันเนี่ยการงานการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รอบนี้เราเริ่มกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ มาดูกันนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราเนอะเดือนพฤษภาคมก็ต้องบอกว่าถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสมากเลยค่ะ ที่คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะกับคนที่รู้จักด้วยเปิ้ลมองว่าบางทีเราอาจจะได้รับการเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะให้เราแบบได้งานได้โอกาสใหม่ๆเข้ามา หรืออาจจะเป็นเพื่อนคนรู้จักเก่าๆแนะนำมาก็ได้ ส่วนใหญ่จะเป็น connection เนาะเออที่นำพางานมาให้เราเนาะแต่ถามว่ามีอุปสรรคไหมด้วยความว่าเป็นสิ่งใหม่งานใหม่เนี่ยแน่นอนก็ไม่แปลกที่มันจะมีอุปสรรคบ้าง แต่เปิ้ลเชื่อว่าคุณจะฝ่าฟันไปได้ค่ะ แต่คุณต้องช่วยเหลือตัวเองนะคืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนที่รักเราหรือว่าคนที่เรารู้จักนำพางานมาให้เราก็จริง แต่คนที่จะต้องฝ่าฟันงานนั้นๆไปด้วยตัวเองอ่ะคือตัวเรา นึกออกไหมเอออธิบายเข้าใจเนาะเพราะว่าห้าดาบขึ้นมาเนี่ยเขาบอกเลยค่ะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณจะไปคิดว่าคุณจะไปขอความช่วยเหลือคนโน้นคนนี้เนี่ยยากแต่ด้วย energy ของเราเองเนี่ยเป็นคิงถือดาบแปลว่าเราเป็นคิงแล้วเนาะไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณสู้นะคุณจะผ่านไปได้แน่นอนนะแล้วก็จะนำพาเงินทองมาให้คุณด้วยนะจังหวะเวลานี้มันเพิ่งเริ่มเปิ้ลมองว่าอะไรก็ตามที่คุณทำบางคนเพิ่งย้ายงานใหม่ก็อาจจะต้องรอดูผลงานรอผ่าน probation หรือถ้ามีโปรเจกต์ใหม่คนอื่นก็ยังมองอยู่ว่าเอ้ยเราจะทำสำเร็จทำได้ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอาจจะเป็นการที่เรายังไม่ได้ผลตอบแทนที่เป็นกอบเป็นกำมากมายนักเนอะอันนี้อันที่หนึ่งหรือหมายถึงคนทำธุรกิจก็ได้เพิ่งออกมาทำอะไรบางอย่างถามว่ามันจะคืนทุนไหมมันก็อาจจะยังไม่ได้คืนทุนนะเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินมันก็เลยมีการคิดเยอะคิดมากเรื่องเงินพอสมควรค่ะบางคนอ่าถ้าแบบเป็นพนักงานประจำก็อาจจะเริ่มคิดวางแผนแล้วว่ายังไงดีจะทำยังไงให้แบบมีเงินเยอะขึ้นอ่าบางคนก็คิดว่าทำยังไงจะประหยัดเงินอะไรเงี้ยได้หมดแต่มันจะเป็นการคิดเรื่องการเงินแล้วก็อ่าคิดก่อนใช้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเดือนนี้เปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณใช้เงินซูรุ่ยซูร่ายนะคนเกิดวันพฤหัสคุณจะคิดก่อนว่าควรไหมอะไรเหมาะสมอาจจะเป็นเพราะว่าเราเอาเงินไปลงทุนก็ได้หรือว่าเราแบบอาจจะเริ่มคิดเยอะเรื่องเงินมากขึ้นอะไรเงี้ยยิ่งถ้าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์เนาะที่ไม่ใช่งานประจำอ่ะคุณยิ่งคิดเรื่องเงินเยอะเลยค่ะเพราะว่าเฮ้ยเราจะเอาเงินไปทำอะไรถ้าลงทุนอันนี้มันจะคุ้มทุนไหมอะไรเงี้ยมันจะมีการคิดเยอะเรื่องเงินแต่ใดๆก็ตามเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณติดขัดเรื่องการเงินเพราะว่าแน่นอน inner ของเราเนี่ยไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยอยู่แล้วในเดือนนี้บางคนก่อนหน้านี้อาจจะฟุ่มเฟือยนะแต่พอมาเดือนนี้ต้องบอกค่ะว่าคุณไม่ได้ฟุ่มเฟือยแล้วเพราะคุณจะคิดก่อนใช้ก่อนหน้านี้อาจจะมือเติบคิดทำนู่นทำนี่แล้วแต่เนาะแต่ energy วันอาเดือนเนี้ยคือเราจะคิดก่อนแล้วก็รอคอยเงินให้มันแบบเข้ามาเป็นกอบเป็นกำคืออยากจะเจนเงินให้มันได้เยอะขึ้นซึ่งก็มีแนวโน้มแต่เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ทุกอย่างเพิ่งเริ่มคิดเพิ่งคิดเรื่องการเงินก็ต้องรอเวลางานก็เพิ่งเริ่มทำเพิ่งมีโปรเจกต์กำลังอยู่ในช่วงของการ Set up ในช่วงของการเพิ่งเริ่ม เพราะฉะนั้นเงินก็อาจจะยังไม่ได้กลับมามากมายนัก อันนี้ต้องบอกก่อนแต่ใดๆก็ตามคือ หนึ่ง การเงินของคุณไม่ติด สอง การงานของคุณถ้ามีอุปสรรคปัญหาคุณจะฝ่าฟันไปได้ แล้วก็มีคนนำพางานดีๆมาให้คุณด้วยที่ดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ
มาต่อกันค่ะ
ประจำเดือนพฤษภาคม หกเจ็ด ค่ะ เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการงานการเงินจริงๆ เราน่าจะมุ่งมั่นกับเรื่องบางอย่างอยู่เนาะอาจจะแบบเป็นเรื่องที่คุณกำลังฝึกฝนอยู่ในช่วงของการที่เรากำลังโฟกัสในหน้าที่การงานก็เป็นไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันมีทั้ง แปด ไม้ทั้ง แปด เหรียญ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินมีทิศทางที่ไปด้วยกันเนาะ แล้วก็มี สาม ไม้กับ สาม เหรียญด้วย เปิ้ลคิดว่างานของคุณมันมีความสมดุลค่ะ บอกเลยว่าคุณไม่ได้เงินจากการถูกหวยรวยเบอร์นะ แล้วก็ไม่ได้ได้โชคได้ลาภทั้งหมดทั้งมวลมันมาจาก connection มาจากความสามารถ มาจาก skill ของคุณ ไม่ว่าคุณจะมี skill ด้านไหนก็ตามเนาะ ใครทำงานเกี่ยวกับงาน art งานศิลป์ก็ค่อนข้างจะเด่นด้วยนะ มี The Moon ขึ้นมา แปลว่างานที่ใช้ความมโนเนาะ ไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ค่อนข้างจะโดดเด่นมากเลย คุณ ถ้าใครที่ทำงานด้านเนี้ยแล้วมี skill ด้านเนี้ยก็ค่อนข้างดี ส่วนถ้าถามว่าใครที่มีด้านอื่นๆล่ะได้ไหมอ่ะก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าใครอยู่ในวงการที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาชีพเนาะ อะไรที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะทางอ่ะก็ดีหมดทั้งสิ้นเนาะ ยิ่งขยันมากยิ่งได้มาก รวมถึง connection ถ้าคุณออกไปเจอเจอผู้คน ก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนด้วย ใครมีอะไรอยากจะพูดในเดือนนี้เนาะ แบบเอ้ยอยากคุยกับเจ้านายอยากถามเรื่องเงินเดือนว่าเรารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบอะไรเงี้ยคุณสามารถพูดได้ หรือว่าเออถ้าเกิดเราขายของช่วงเนี้ยถ้าเกิดคุณออกสื่อทำการตลาดหรือบอกต่อ ก็ต้องบอกค่ะว่ามันจะมีคนมาซื้อของกับคุณนะ ลูกค้าเก่าก็จะวนกลับมา แล้วก็มีการบอกต่อให้คนเข้ามาซื้ออีกอ่ะเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่ดีที่เหมาะกับการสื่อสาร ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับไอเดียจินตนาการก็ดี งานที่ต้องค้าขายพูดคุยก็ดี connection จะนำพามาซึ่งเงินให้กับคุณนะคะ ค่อนข้างจะดีมากเลย แต่ก็ระมัดระวังเรื่องความคิดเยอะคิดมากด้วย The Moon เนี่ยมันมีความเขาเรียกนะเป็นเส้นบางๆ ระหว่างความแบบใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์กับการคิดเยอะคิดมากจนเกินไปอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง balance สมดุลให้ดีเนาะอ่ะแล้วบางคนก็อาจจะแบบรู้สึกว่ากลางวันทำงานไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่าอาจจะแบบเจอคนเยอะอ่ะกลางคืนจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำงานของคุณก็เป็นไปได้เพราะ The Moon มันหมายถึงทำงานกลางคืนเนาะมีไอเดียดีๆผุดขึ้นมาตอนกลางคืนก็เป็นไปได้ก็โน้ตไว้รีบจดไว้ก่อนก่อนที่จะลืมไม่ถ้าเกิดว่าเรารอตื่นเช้ามาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้เหมือนกันอุปสรรคมีนะคะมี Queen ถือดาบขึ้นมา แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงที่คุณจะฝ่าฟันไปได้ ตั้งใจมุ่งมั่นเงินกับงานคุณสมดุลกันแปลว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะคะก็เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะไม่มีโชคมีลาภเนาะแต่ว่าเงินจะมาจากงานแล้วก็ไม่ติดขัดด้วยมาต่อกันที่ดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะประจำเดือนพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะต้องบอกว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะเปิ้ลมองว่าคุณ
ค่ะ
enjoy happy อ่ะบางคนอาจจะบอกเออไม่เห็นจะ happy เลยก็มีเรื่องต้องอดทนแต่มันก็ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงค่ะเปิ้ลมองว่าเพื่อนฝูงก็จะได้เขาเรียกก็จะให้การช่วยเหลือนะช่วงเนี้ยถ้าเกิดคุณมีอะไรอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องเพื่อนคนรอบตัวทำได้สามเหรียญเป็นไพ่ของการพูดคุยเจรจาแล้วก็จะได้เปรียบด้วยความหมายหมายถึงว่าเขาก็จะฟังคุณแล้วก็เหมือน buy ไอเดียคุณอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือมีอะไรอยากจะสื่อสาร จังหวะนี้ดีนะ แล้วมีไพ่สามถ้วยแปลว่าอารมณ์มันก็จะดีด้วย อย่าอึดอัดหรือเก็บไว้ในใจมากจนเกินไป เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องอดทนอีกเดือนนึงค่ะ มันมีอุปสรรคปัญหาเหมือนกันนะ แต่เปิ้ลคิดว่าความอึดของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณผ่านไปได้แน่นอน เงินอาจจะหมุนอ่ะเปิ้ลรู้สึกว่าการงานเนี่ยคุณ happy ดี อาจจะแบบแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีไฟในการทำงานอะไรมากมายเนาะ คือไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็มีความสุข แล้วก็สามารถพูดคุยต่อรองหรือว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับคำพูดคำเจรจา เดือนนี้เด่นสามารถพูดได้ อดทนต่อไปค่ะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะยังต้องหมุนเงินอยู่นะ ถามว่ามีมากกว่าใช้ไหมมีมากกว่าใช้ค่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะเหมือนเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังรัดติ้วอยู่อ่ามันอาจจะแบบเข้าซ้ายจ่ายขวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ใครค้าขายก็ดีนะเปิ้ลมองว่าก็จะมีคนแบบลูกค้าเก่ามาซื้อ หรือว่ามีการบอกต่ออ่ะ connection เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เหมือนกันเดือนนี้คุณจะได้ connection ดีๆ เพื่อนเก่ากัลยาณมิตรคนเก่าๆคนรู้จักอะไรเงี้ยกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมาซื้อของมาบอกต่อมาอะไรก็ตามก็ค่อนข้างดีนะ ส่วนใครที่แบบว่ามีคนเก่าๆกลับมาเหมือนกัน แต่มายืมตังค์อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง คือเปิ้ลคิดว่าคุณมีกำลังใจให้เขายืมแหละ แต่ถามว่าโอกาสที่จะคืนเนี่ยเปิ้ลคิดว่ายากเหมือนกันเนอะเพราะมีทั้ง Hanged Man แล้วก็ Chariot แปลว่า ยืมไปเนี่ยโอกาสคืนต่ำมาก หรือถ้าเกิดได้ให้ไปแล้วเนาะก็ต้องบอกว่าทำใจนิดนึง มันอาจจะไม่ได้คืนตามที่เขาบอกสัญญาหรือว่าอะไรกันไว้เนอะอาจจะต้องรออยู่เปิ้ลยังไม่เห็นว่ามันถึงขั้นศูนย์นะ แต่ว่ามันอาจจะแบบล่าช้า มันอาจจะต้องโอ๊ย ไม่น่าให้ยืมเลย ให้ไปแล้วเหมือนไม่คืนสักทีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นไปได้แต่ตัวคุณเองอ่ะ ไม่ได้ถึงขั้นติดขัดแต่มันก็อย่างที่บอกมันก็รัดติ้วพอสมควรเนาะก็ให้ผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างน้อยอารมณ์ของคุณก็ไม่ได้ทรมานจนเกินไป ถ้าเราเข้าใจปล่อยวางทุกอย่างมันก็จะโอเคอ่ะใครอยากจะแบบพูดคุยอะไรหรือว่าอยากจะขายของดีขึ้นก็แนะนำว่าหันไปมอง connection รอบตัวคุณค่ะ เพื่อนเก่าๆคนเก่าๆคนรู้จักคนที่รักคุณจะช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนเกิดวันอาทิตย์ค่ะถึงดวงของคุณแล้วนะคะในดวงการงานการเงินนะคะประจำเดือนพฤษภาคมหกเจ็ดค่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างจากไพ่ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกเขาว่าให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ก่อนเลยนะมี
คน
Devil ขึ้นมาแปลว่าเดือนนี้คุณอาจจะเหมือนแบบขี้โมโหหงุดหงิดง่ายอาแต่คนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่แบบดวงอาทิตย์เนาะเป็นคนที่ใจร้อนอะไรอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีความหุนหันพลันแล่นสูงมากเพราะฉะนั้นก็เหยียบเบรกตัวเองไว้ค่ะระมัดระวังเรื่องอารมณ์ตัวเองให้ดีเพราะคุณจะขึ้นขึ้นลงลงนะแบบอารมณ์มันแบบหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจอ่ะเดือนนี้เราอย่าเอาตัวเองไปผูกกับคนอื่นเพราะอะไรไหมมีหนึ่งดาบขึ้นมาถ้ามีปัญหาอุปสรรคคนที่แก้ปัญหาได้คือตัวคุณเองถ้าเกิดคุณทำงานไม่ว่าจะเป็นงานทีมเวิร์กหรืองานเดี่ยวเนี่ยมันเหมือนคุณต้องเป็นคนโซโล่คุณต้องเป็นคนเดินหน้าคุณต้องเป็นคนตัดสินใจอะไรเงี้ยถ้าทำงานกับคนเยอะๆนะลูกน้องบริวารต่างๆก็อาจจะต้องรอคอยให้คุณเป็นคน cut off เป็นคนตัดสินใจก็ได้หรือถ้าทำงานเป็นทีมเนี่ยมันก็คือคุณจะต้องเป็นคนเคาะเพราะมันไม่มีคนเคาะก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครทำงาน one man show เนี่ยจะสบายกว่าเนาะแบบแต่ถ้าเกิดใครทำงานเป็นทีมหรือว่าจะทำอย่างนั้นได้ยังไงในเมื่อเราเป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนอะอ่ะก็แปลว่า ทำใจร่มๆสบายๆค่ะเพราะว่าอะไรปัญหาอุปสรรคทั้งหมดมันแก้ได้ด้วยตัวคุณเองแต่ว่าถ้าคุณไปคาดหวังว่าทำไมคนอื่นไม่สามารถทำได้เงี้ยคุณจะหงุดหงิดเพราะฉะนั้นทำใจสบายๆเลยเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราเขาจ้างเรามาก็เพื่อให้เราทำหรือถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเราก็มีหน้าที่ตัดสินใจเพราะถ้าเกิดคนอื่นตัดสินใจก็อาจจะไม่ถูกใจคุณก็ได้เหมือนกันอุปสรรคต่างๆมันจะค่อยๆผ่านไปนะมันบอกงี้มันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องงานสูงมากมีสี่ไม้ขึ้นมาไม่ว่าจะทำงานประจำธุรกิจส่วนตัวค่อนข้างโดดเด่นหมดเลยคุณมีโอกาสได้ทำงานกับเด็กทำงานกับคนใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะมีลูกน้องบริวารใหม่มีคนเข้ามาใหม่ๆหรือเนื้องานใหม่ๆก็ได้แต่อย่างที่บอกเลยนะคีย์ของมันคือ อย่าพึ่งใครตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องอารมณ์เนาะแล้วก็ความอีโก้การมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปมันต้องสมดุลอะคือคุณมีหน้าที่ตัดสินใจก็จริงคุณเป็นคนมีหน้าที่ที่ทำให้มันสำเร็จก็จริงทำให้มันชัดเจนก็จริงแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะสามารถยึดมั่นถือมั่นในความคิดของคุณคนเดียวได้ถ้าเกิดคุณทำงานเป็นทีมโอเคป่ะถ้า one man show หรือว่าทำงานคนเดียวเนี่ยอันนี้สบายเพราะว่า มันไม่ได้คุณไม่ต้องไปทำแบบเขาเลยนะคุณไม่ต้องไปว่าใครหรือไม่ต้องไปรอใครไงยังไงคุณรู้อยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของคุณอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่เตือนก็แล้วกันแต่ว่ามันจะมีความก้าวหน้านะแต่ในเรื่องของการเงินไม่ได้พูดถึงเลยอาระมัดระวังเรื่องหนี้สินด้วยนะมีเดวิลขึ้นมาแปลว่ามันอาจจะใครมีหนี้สินอยู่ก็อาจจะยังต้องแก้ปัญหาโดยตัวเราเองเนาะถ้ามีหนี้คนที่จะปลดหนี้คือเราคนที่จะทำให้มันดีขึ้นคือเราเองเพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าติดขัดส่วนใครยังไม่ได้ก่อหนี้หรือว่าไม่อยากจะทำหนี้เพิ่มอย่าสร้างหนี้เพิ่มเพราะว่าเดวิลอ่ะบางทีมันหงุดหงิดนู่นนี่นั่นแล้วเราอาจจะเหมือนแบบไปสร้างหนี้โดยที่ไม่จำเป็นก็เป็นไปได้อันนี้ระวังเนอะเออบางคนก็มีเกณฑ์เดินทางด้วยอ่าถ้าช่วงนี้การงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ระมัดระวังนิดนึงนะว่าเดินทางปลอดภัยอะไรเงี้ยอย่าใจร้อนมันอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้จากความซุ่มซ่ามอะไรของคุณนะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่หรอกเพราะว่าแต่ว่าคนวันอาทิตย์จะอารมณ์ใจร้อนไงบางทีรีบๆใช่ไหมหงุดหงิดหุนหันพลันแล่นเดี๋ยวก็ไปแบบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยอุบัติเหตุจากการเดินทางก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็เป็นคำเตือนนะคะแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะประจำเดือนพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเดือนนี้อย่าคิดเยอะคิดมากค่ะพลังงานขึ้นมาค่อนข้างชัดเลยนะว่าเราอาจจะมีความเครียดความกังวลเพราะความคาดหวังก็ได้แล้วมันก็มีความคิดเยอะคิดมากอารมณ์ก็อาจจะอ่อนไหวง่ายนะมีความแบบอาจจะน้อยใจทำไมมันไม่เป็นแบบที่เราคาดหวังหรือว่าเฮ้ยมันไม่สำเร็จแล้วเราก็อาจจะหน่อยที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องบางอย่างเนาะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผิดหวังไม่สำเร็จเสียใจก็เป็นไปได้ให้คุณให้อภัยตัวเองปล่อยวางค่ะแล้วเดินหน้าเนาะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วมันแก้ไขไม่ได้แต่เอามาเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาจะดีกว่าคุณมี
ถึงค่ะ
Magician แปลว่าคุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้นะ เพราะฉะนั้นมีอุปสรรคปัญหาใดๆเข้ามา มันไม่เหลือบากว่าแรงของคุณที่จะทำได้หกไม้ขึ้นมาแปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่โอเคมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ค่อยเป็นค่อยไปไพ่ The Fool บอกว่าไพ่ The Fool เนาะบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปรีเร่งรีบมากเกินไป คุณอ่ะ need ความสำเร็จเปิ้ลเข้าใจ แต่ว่าโอเคมันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปทำตัวสบายๆชิลๆเหนื่อยก็พัก หรือว่าแบบเออไม่ไหวแล้วก็ไปผ่อนคลายไปกินดื่มไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยก็ได้นะ คุณก็จะมีความสุขมากขึ้นเนาะเราจำเป็นต้องสมดุลเนาะเพราะว่าอะไรการประสบความสำเร็จของคุณอ่ะมันใช้เวลาหกไม้ขึ้นมามันชัดเจนเลยค่ะว่ามันไม่ง่าย มันต้องใช้ระยะเวลามันไม่ใช่ดีดนิ้วแล้วคุณจะสำเร็จเลย มันแบบเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนาน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีความสุขกับแต่ละช่วงเวลาเนาะถ้าเกิดคุณรอแบบจนสำเร็จทีเดียวแล้วคุณค่อยมีความสุขอ่ะมันนานแล้วคุณก็จะนอยแล้วคุณก็จะเครียดแล้วก็จะน้อยใจแล้วก็จะแบบอารมณ์ซึมเศร้าหรือว่าดิ่งหรือใดๆก็ตามอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามนะเปิ้ลแนะนำว่าให้คุณมีความสุขกับปัจจุบัน แล้วก็ความสุขเล็กๆน้อยๆเนอะแล้วก็ไม่ต้องกังวลคุณประสบความสำเร็จแน่นอน อุปสรรคที่เข้ามาคุณฝ่าฟันได้ แต่ลดความคิดเยอะคิดมาก บางคนนอนไม่ค่อยหลับช่วงนี้อะเพราะว่าแบบอาจจะเพราะว่าความเครียดโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอกินน้ำเยอะๆนะสำคัญเหมือนกันนะมีน้ำขึ้นมาด้วย กินน้ำเยอะๆแล้วก็พยายามข่มใจนอน เพราะ growth hormone ก็จะเกิดในช่วงห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งตีสองอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคุณอาจจะแบบเครียดแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับพอนอนไม่หลับอ่ะพอนอนไม่อิ่มมันก็ทำให้มีผลต่อร่างกายและฮอร์โมนได้เหมือนกันมันก็จะวนไปเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เตือนเรื่องสุขภาพการนอนไม่พอความคิดเยอะคิดมากจนเกินไปแล้วกัน แต่อุปสรรคปัญหาคุณจะผ่านไปได้ และคุณจะ success ในที่สุดแต่ว่ามันนาน ส่วนเรื่องการเงินไม่ได้พูดถึงเลยค่ะเปิ้ลคิดว่ามันก็คงจะพันกับเรื่องการงานด้วย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณสาระมาก แปลว่าคุณก็มีกินมีใช้ปกติโชคลาภไม่มีนะคะอ่าเราต้องทำมาหาได้เนาะเออหรือว่าถ้าเกิดใครเครียดเรื่องการเงิน มันก็อาจจะยังคงตึงอยู่ แต่เปิ้ลคิดว่าให้คุณหยุดใช้อารมณ์ แล้วคุณมาใช้สมองคุณจะหาทางออกได้อ่าเพราะว่าไพ่บอกว่าเฮ้ยอารมณ์ความรู้สึกอะมันอาจจะมีความแบบ เหมือนกลัวหรือว่าแบบไม่ไม่โอเค หรือว่าไม่สบายใจเนาะให้คุณตัดอารมณ์พยายามแล้วกันเนาะเปิ้ลเข้าใจว่ามันไม่ง่าย และใช้สมองคิดว่าเฮ้ยใครจะช่วยเราได้หรือ connection สังคมของเรายังไง แล้วก็ออกไปใช้ตรรกะหรือใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาคุณจะแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอน อันนี้ก็คือไพ่ออกมาประมาณนี้เปิ้ลก็สื่อสารประมาณนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เกิด
คนเกิดค่ะ
วันจันทร์วันอังคารค่ะ มาดูการงานการเงินของคุณกันว่าเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไงบ้างคะจากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาก็ต้องบอกว่าการงานจริงๆแล้วนะมั่นคงดีนะใครทำงานประจำก็ยังมั่นคงอยู่ไม่ได้เห็นว่าจะออกจากงานใดๆนะยังยังคงทำงานที่นี่ได้อยู่แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหนักในช่วงนี้ก็ได้เป็นเพราะว่าทำงานสะสมมานะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันถาโถมในเดือนนี้แต่ทำไมไม่รู้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักหน่วงอาจจะเพราะว่าสะสมมานานแล้วก็เฮ้ยอยากพักมากเลยเนี่ยเมื่อไหร่จะได้พักสักทีอะไรอย่างงี้เนาะเออแต่พออยากจะพักก็มานั่งคิดเรื่องเงินอีกว่าเอ้ยมันจะต้องใช้เงินเยอะไหมถ้าต้องไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้คุณอั้นไว้แล้วก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวในสิ่งที่คุณอยากได้ก็ได้หรือว่าเสียดายตังค์ถ้าเกิดลาไปเที่ยวแล้วก็แบบเอองานมันก็แบบ ไม่เสร็จแล้วก็เครียดแล้วก็แบบเงินได้น้อยใดๆก็ตามเนอะมันเลยทำให้คุณตึงๆเป็นไปได้อันนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามเนอะมันจะมีความเหมือนแบบเฮ้ยงานมันก็คือไปเรื่อยๆมั่นคงนะแต่คุณจะรู้สึกแบบแบกอะไรบางสิ่งบางอย่างใครยิ่งทำงานแบบเป็นเจ้าของกิจการอ่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณมีภาระต้องรับผิดชอบเยอะไงคุณก็เลยจะกังวลเรื่องการเงินด้วยว่าเฮ้ยจะต้อง manage ยังไงบริหารยังไงวางแผนยังไงเพราะว่าเงินมันอาจจะแบบไม่ได้เข้ามาเยอะมากแต่ว่าคุณต้องทำงานเยอะมากเพื่อแลกกับเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยมีความเหนื่อย ใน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 งานนั้นๆคืออาจจะต้องทำมากกว่าถึงจะได้เงินเท่านี้อะไรอย่างงี้เนาะคือทำหกได้สี่อย่างเงี้ยอ่ะมันไม่ได้สมดุลกันเท่าไหร่คุณก็เลยจะมีความเหนื่อยเล็กน้อยแต่ขอให้คุณสู้ต่อไปนะเปิ้ลมองว่ายังไงคุณก็รอดมี Magician ขึ้นมาไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยคุณจะสามารถผ่านไปได้อ่าหลายๆคนใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือว่าเกี่ยวข้องกับคำพูดคำเจรจาก็โดดเด่นเหมือนกันเนาะเออหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางในช่วงจังหวะเดือนนี้ก็ได้อะมันอาจจะมีค่ารถค่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานประจำอ่ะทำธุรกิจส่วนตัวเนาะคำนวณราคาดีๆแล้วกันเนาะเวลาเราจะคิดเงินค่าของค่าบริการอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะกินเนื้อได้บางทีเรารู้สึกว่าโอ๊ยไม่คุ้มเลยอ่ะแบบทำไปตั้งเยอะเสียเหงื่อไปตั้งเยอะแล้วก็กลายเป็นว่าได้เงินแค่นี้เนาะเพราะว่าเกณฑ์ในช่วงเดือนนี้มันเหมือนเราทำอะไรไปอ่ะต้องทำมากกว่าเงินที่เราจะได้แต่ก็ไม่ได้แย่นะแค่คุณจะรู้สึกเหนื่อยไงแบบโอ๊ยถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เราเคยทำงานที่มันได้เงินมาง่ายๆอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ไงเดือนนี้คือเงินมันจะได้มายากหน่อยแต่ถามว่าได้ไหมคือได้เนาะขอให้คุณมีความสุขละกันเก้าถ้วยอ่ะอารมณ์คุณยังโอเคอยู่นะคุณยังมีความสุขถ้าเกิดรู้สึกอึดอัดเหนื่อยก็กินดื่มได้ค่ะไป enjoy ชีวิตได้บ้างนะไม่ใช่ว่าถึงขั้นไม่ได้เลยเปิ้ลก็มองว่า happy ได้เหมือนกันอะนะการเงินอ่ะก็คิดเยอะคิดมากในเรื่องของการเงินพอสมควรเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณซูรุ่ยซูร่ายในเดือนนี้นะเพราะว่าอาจจะมีภาระเยอะแหละบางคนต้องเลี้ยงดูครอบครัวบางคนเป็นเจ้าของกิจการมีแบบลูกน้องที่ต้องแบบจ่ายเงินเดือนเยอะใดๆก็ตามนะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่าคุณจะคิดเยอะคิดมากเรื่องเงินก็ไม่ได้มีโอกาสในการไปใช้เงินเยอะหรือบางคนอาจจะเหมือนแบบก่อนหน้านี้ใช้เงินไปเยอะแล้วไงเดือนนี้ตายแล้วไม่ได้แล้วฉันต้องรัดเข็มขัดละไม่งั้นมันจะแบบมันจะไม่พอใช้อะก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นงานการเงินไม่ค่อยเด่นเนาะการเงินอาจจะตึงๆนิดนึงแต่ว่าในเรื่องการงานเนี่ยมันก็ไปได้เรื่อยๆขอให้คุณ ทำใจสบายๆแล้วกันเนาะมันจะได้มายากหน่อยเงินอ่ะมันอาจจะได้มาน้อยกว่างานที่คุณต้องทำเลยเดือนนี้ไปก่อนแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆโอเคขึ้นแต่ถ้ามีอุปสรรคปัญหาอะไรคุณจะผ่านไปได้ค่ะเพราะคุณเป็น Magician นะ อะไรเข้ามาคุณแก้ได้หมดขอให้คุณใช้เหตุผลนะและคุณจะผ่านมันไปได้ค่ะมาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันสุดท้ายนะคะประจำเดือนพฤษภาคมหกสิบเจ็ดค่ะคือคนที่เกิดวันพุธนะช่องของเปิ้ลรวมกันเลยทั้งกลางวันกลางคืนนะคะดูที่คลิปนี้ได้เลยค่ะคนวันพุธสิ่งแรกที่เปิ้ลต้องเตือนเลยนะมันอาจจะมีเรื่องราวแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องอารมณ์เนอะอารมณ์หุนหันพลันแล่นเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ๆแบบอ่าเขาเรียกนะงานมีปัญหาลูกน้องทำไม่ได้ดั่งใจหรือปัญหาใดๆก็ตามหรือมันมีงานใหม่งานแทรกอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมดแล้วคุณก็จะรู้สึกแบบหงุดหงิดอ่ะเป็นไปได้เพราะมีทั้ง Tower มีทั้ง Devil เลยนะอารมณ์ร้อนแรงกว่าคนเกิดวันอาทิตย์อีกอ่ะเพราะฉะนั้นคนวันพุธ สบายๆนับหนึ่งถึงพันแล้วก็ยุบหนอพองหนอนะมาดูคลิปนี้แปลว่าเออให้เรารู้ก่อนก่อนล่วงหน้าแล้วว่าเดือนนี้เราจะอารมณ์แบบขึ้นลงเราจะอารมณ์แบบโมโหรุนแรงได้เพราะฉะนั้นมีสติตลอดทั้งเดือนอ่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องอารมณ์แต่มันอาจจะเป็นเรื่องงานเข้าเป็นเรื่องของอะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดก็เป็นไปได้แผนไม่เป็นไปตามแผนอยู่ๆมันมีอะไรที่มันแบบเข้ามากระทบคุณในช่วงเดือนนี้ก็เป็นไปได้เพราะมันมีความคิดเยอะคิดมากด้วยค่ะแปลว่าคุณจะมีความวิตกกังวลแล้วก็เครียดนอนไม่ค่อยหลับระมัดระวังเรื่องความเครียดมากๆด้วยเนาะเพราะว่าคุณจะมีไฟในการทำงานแหละแต่ความตึงความไฟของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้งานการเนี่ยมันไม่มันมันเหมือนเราคาดหวังให้มัน perfect เนาะแต่ว่ามันอาจจะติดขัดไงมันคือแค่นั้นเอง นะแต่ว่ามีความสุขดีนะในที่ทำงานคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าโอเคมันก็เป็นครอบครัวมีความสุข happy กับการทำงานแต่เราอยากให้งานมันออกมาเป๊ะออกมาปังไงมันก็เลยทำให้คุณอาจจะหงุดหงิดได้บ้างอันนี้ก็คือต้องระมัดระวังไว้เนาะมีอัศวินไม้มี queen ถือไม้คือมีไฟมีพลังกายพลังใจในการทำงานสูงมากแต่พอมันไฟสูงอ่ะมันก็แปลว่าระมัดระวังให้มันอย่าเยอะจนเกินไปเพราะมันก็จะแบบสุดโต่งพอสุดโต่งมันก็อาจจะมีความแบบร้อนรุ่มขึ้นมาได้แล้วคนที่มาทำงานกับเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบตามไม่ทันหรือว่าแบบเออทำไมเขาดูแบบไปเร็วปูดปาดขนาดนี้หรืออารมณ์เยอะก็เป็นไปได้อะเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปเนาะทุกอย่างมันจะโอเคในเรื่องการเงินต้องบอกว่าไม่เด่นเลยค่ะไพ่เหรียญไม่ได้ขึ้นเลยเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องรายได้ขาเข้าเป็นคิดว่าไม่ได้มีอะไรที่มันดูอ่าเยอะหรือว่าไม่ได้ดูมีอะไรที่มันแบบพิเศษอะไรเท่าไหร่ถูกหวยรวยเบอร์ไม่มีนะจ๊ะไอ้คำว่า The, The Tower หรือกระทันหันเป็นคิดว่าเป็นค่าใช้จ่ายมากกว่าแถมมี Devil อีกบางคนอาจจะเหมือน เขาเลยนะไปซื้อของหรือไปเป็นหนี้กับสิ่งที่ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นมีสติมากๆเวลาจะซื้ออะไรด้วยหรือมันอาจจะมีของพังของเสียแล้วคุณจะต้อง มีการใช้เงินโดยที่คุณไม่คาดฝันก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นให้คุณสำรองเงินไว้ค่ะจริงๆเราควรจะมีไว้เนอะเผื่อฉุกเฉินอยู่แล้วเผื่อความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นใดๆก็ตามแต่โดยรวมเปิ้ลไม่ได้คิดว่ามันไปเกี่ยวกับการเงินเท่าไหร่นะจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเงินไม่น่าจะมีปัญหาแต่มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องกับตัวงานมากกว่าว่าเฮ้ยงานมันแบบไม่เป็นไปดังใจที่คุณต้องการอะไรแบบเนี้ยเนาะที่เหลือก็ค่อนข้างจะโอเคนะคะคนที่เกิดวันพุธขอบคุณที่คนที่เข้ามารับชมค่ะนี่ครบทั้งเจ็ดวันแล้วนะใครอยากจะดูวันอื่นๆก็สามารถไปตามดูได้เลยค่ะทำครบไว้หมดแล้วแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย